พี่จะน่าดูไปไหนอะน้องสายตาหวาดระแวงหมดแล้ว โมโม่ น้องน้องไม่กล้าหายใจแล้วโมโม่ หน้าเข้มมาก แมวแมว หาว่าหายใจได้ไหมลูก พี่หน้าเข้มมากเลยพี่ห่วง เอาเมาก็หายใจไหม คุณน้อย คุณเจกี้ คุณน้อยคุณน้อยไม่กล้าหายใจแล้วคุณเจกี้น่าดูมาก ไปดีกว่าใช่ไหม โอ้คุณน้อยกลัวคุณเจกี้ คุณน้อยคุณน้อยกลัวคุณเจกี้ นอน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  เอ๊ะ ตายแล้วกัดจริงกัดจัง เอาเอา จุกปุ้ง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  คุณน้อย คุณน้อยดูคุณเจกี้ที่คุณเจกี้หลับแล้วคุณน้อย คุณน้อยกล้าเล่นเหรออยู่ใกล้คุณเจกี้คุณน้อยกล้าเล่นเหรอคะคุณน้อย คุณเจกี้เจกี้หลับแล้ว ไม่กล้ามองไปทางคุณเจกี้เลยคุณน้อย คุณน้อยกลัวคุณเจกี้ <laughs> กลัวที่ไหนใช่ไหม กัดจริงกัดจัง กัดจริงกัดจัง กัดจริงกัดจังเลยคุณน้อย กัดหูคุณเจกี้ดิเนี่ยกัดหูคุณเจกี้ดิ เอาเอากัดจริงๆด้วย กัดหูคุณเจกี้ ตึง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  กัดหางคุณเจกี้ไหมหางคุณเจกี้อยู่ไหน เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะนี่ไงหางคุณเจกี้ <laughs> กัดหางคุณเจกี้เลย เอาเอากัดหางแล้วกัดหางโมโม่แล้ว เนี่ยโมโม่จะโมโหนะโมโม่จะโมโห โมโม่จะโมโหคุณน้อยเล่นหางคุณเจกี้นะ เอาเอา เอาหางมันน่าเล่นจริงๆเลย หางมันน่าเล่นจริงๆเลยคุณน้อย หางคุณเจกี้น่ากัดมากเลย <laughs> ยังกะหางหนู ยังกะหางหนูเลย คุณเจกี้จะโมโหแล้วคุณน้อย คุณเจกี้จะโมโหแล้ว คุณเจกี้จะโมโหแล้ว เบาๆค่อยๆ หยอกหางแล้วหยอกหางพี่แล้ว โมโมจะโมโห โมโมจะโมโหแล้ว โมโมจะโมโหแล้ว โมโมจะโมโหแล้วเอาเอาเอา เอากัดหางพี่แล้วเอา ตายตายตาย ตายหาเรื่องแล้วหาเรื่องตายแล้วคุณน้อย คุณเจกี้ใจจะโมโหแล้วคุณน้อย